ยืนรอเธอที่ดงพุ่มไม้ แต่รอนานแล้ว เธอก็ยังไม่เดินมา จังหวะนี้เธอเดินมาหากระโดดย่ำกระหม่อมแม่งเลย ตายซะตายซะมึงไม่ตายเลยชินี่ตาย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 หมดเลยนี่นี่ <laughs> กูรอดไปแล้ว กฎการเล่นพันดาย่ำกระหม่อมตอนเที่ยงคืน พันนาสุดแซ่บเผิบด้วยความสยองสุดหลอนพันดาโจโจ เฮียอะไรเนี่ย โอเคเขาคลิปกันเลย และนี่ก็เป็นหนึ่งช็อตที่ทำให้ผมตายได้โง่มากๆเพราะความกวนตีนเองนะฮะนี่ฮะ ระหว่างป่ากับเอาเปรนนะฮะมาฟาร์มมาตีดังผมก็เต้นโชว์มันนะฮะแล้วก็กวนตีนนะฮะ เขาเรียกกวนตีนนะผมวิ่งหนีมาแล้วก็ แอคยังไงครับโอ้โหดูดูดูผมเนี่ยดูดู วนอย่างเงี้ย ไม่คิดว่ามันจะเอาจริงครับผม ดูฮะมันดูโดดนะอืม ดูฮะอืมอืม ไอ้เชี่ยกูไม่รู้กูจะพากยังไงวะ แต่สรุปคือตายครับ เพราะอะไรอ่ะเพราะความกวนตีนเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยแหละ และตอนนี้เอาเราได้ทำการเปิดอันติมาใส่ผมแต่ผมก็หลบได้นะฮะในการสวนสวนสวนแต่มันก็สวนกลับนะฮะโอ้โหลูเมียเปิดอันติมาผมนี่อย่างเจ็บเลยให้ตายเถอะหลบได้ นี่เกือบตายฮะวิ่งหนีมาก่อนนะฮะรอดูฮะ และตอนนี้ผมรอให้มันเคลียร์คลิปนะฮะแล้วผมจะไป steal มันนะครับผมอีกจังหวะนี้นะฮะไปแล้ว steal ปุ๊บปุ๊บเรียบร้อยครับแตกครับผม อืม warp เลยอ่ะ แต่รู้สึกว่ามันยังไม่คุ้มมากพอนะฮะผมทำการเคลียร์คลิปไปจะขึ้นบ้านนะครับผมจังหวะนี้เทลอนัทมาแล้วโอ้ยเกือบตายวืบวืบ หลบแบบดิจิตอลดิจิตอลตายป้อมยังดีสิกว่า <laughs> ไอ้พวกโง่ ระหว่างที่เพื่อนร่วมทีมผมนั้นกำลังบวกวงไฟใหญ่นะฮะผมก็ไม่ใช่อะไรหรอกตีป้อมฮะผมอืมตีป้อมไม่สนลูกใครนะป้อมใครไม่เลอะตีป้อมอย่างเดียวเฮ้ยรู้สึกว่าเพื่อนผมจะต้องการความช่วยเหลือเลยนะสงสัยต้องกลับบ้านแล้วแหละ เอาละก็ถึงเวลาย่ำประจอมปึ๊บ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 อ่าตายครับผม อืมได้แค่นี้ก็ดีแล้วนะฮะผมเป็นประโยชน์กับเพื่อนร่วมทีมนะ ตายแล้วจะทำอะไรได้นอกจากนั่งเชียร์เพื่อนนะฮะเก็บไป แต่ยังไม่ตายเหลืออีกตัวหนึ่งเอาให้ได้นะเพื่อน รู้สึกว่า จับได้ซะแล้ว ยืนรอเธอที่ดงพุ่มไม้ แต่รอนานแล้วเธอก็ยังไม่เดินมาจังหวะนี้เธอเดินมาหากระโดดย่ำกระหม่อมแม่งเลย ตายซะตายซะมึงไม่ตายเลยชินี่ตาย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 หมดเลยนี่นี่ <laughs> กูรอดไปแล้ว จังหวะนี้มันเอาสุดมันไล่สุดๆมาเลยกูไม่กลัวนี่ ตีคลิปโชว์ด้วยนี่จำประจอมคลิปโชว์นี่ลำกุ้ยคันที่อีวาบวาบแม่ง <laughs> ไล่กูให้ได้เถอะไอ้บ้า แน่จริงก็ไล่ให้ทัน โดดแม่งแต่โดดติดคือเกือบตายวิ่งวิ่งไปพี่ตูนแต่กูเป็นแพนด้า วิ่งสิวิ่งวิ่ง เขาบอกไว้ว่าที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด นะครับ จังหวะนี้แอบพุ่มนี้ก่อนนะครับผม ลอยอันนั้นมาก่อนครับโดดโดดข้ามแบบดิจิตอลวิ่งหนี แล้วก็รอดนะฮะอือหือ อะไรมันจะ ดวงดีขนาดนั้นเนี่ยไม่ใช่ดวงดีดิ ผมเก่งอะเออ ระหว่างที่ฝั่งตรงข้ามกำลังบวกกันนั้น ผมก็ใส่เลยตีป้อมหมดไม่สนป้อมใครนี่ ตายซะโอ้เอาเล่ามันจะมาฆ่าผมแล้วนี่ โอ้ไอ้โง่มันเปิดอติพลาดครับทุกคนแต่ว่าผมอยากได้ป้อมมากนะจากนั้นได้ซูเปอร์เค้กก็ยังดีอะครับอืมตีไปตีไปตีป้อมไม่สนใครนี่เปิดอติตีป้อมซะด้วยนี่มามาครับ จังหวะนี้ปิดสกอร์ได้นะครับผมรู้สึกว่าเกมนี้จะจบลงแล้วสินะ เฮ้ยพวกมันกำลังบวกกันอยู่ แต่ว่าตัวกันป้อมไม่มีแล้วลาก่อนนะไอ้ป้อมโง่โง่ ไอ้เหี้ยไม่น่าพูดเดี๋ยวโดนแบนนะฮะ คำพูดคำจาใดไม่สุภาพก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับนี้ขอตัวลาครับบ๊ายบายครับ